สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้นะคะรวม3ลาวนะคะลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีลาวสตาร์นะคะของวันที่ 7 ค่ะสำหรับเมื่อวานนะคะได้กันไป2รอบนะคะสายเจาะนะคะแต่ว่าเป็นชุดกันนะคะชุดกันก็ดีกว่าหลุดเนาะ สำหรับลาวเอ็กซ์ตร้านะคะได้กันที่ชุดกันนะคะ59ตรงๆนะคะตารางก็มาที่59นะคะส่วนลาวทีวีหลุดนะคะโอ้น่าเสียดายเนาะสลับกันนะคะเพื่อนจ๋า26ลาวทีวีนะคะมาออกลาวเอ็กซ์ตร้านะคะส่วน40ลาวเอ็กซ์ตร้ามาออกลาวทีวีนะคะเมื่อวานเนาะสลับกันนะคะเพื่อนจ๋าน่าเสียดายเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะขึ้นอยู่กับโชคกับดวงด้วยนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะเพื่อนๆจ๋า ส่วนลาวสตาร์นะคะได้กันที่เด่น9วิ่งรูดนะคะ9มาในหลักร้อยนะคะส่วน ตัวเจาะนะคะเข้าชุดกันนะคะ8778นะคะตารางก็มาที่87นะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่โชคดีนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ วันนี้มาตามกันต่อนะคะวันนี้ขอให้เฮงปังๆนะคะตารางแอดจะวางให้ก่อนนะคะเดี๋ยวแอดจะเขียนให้เนาะวันนี้น้องนิปุณยังไม่ตื่นนะคะเพื่อนจ๋า สำหรับ ตัวเด่นนะคะวันนี้ลาวเอ็กซ์ตร้านะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้าตัวเด่นวันนี้ก็จะเป็น 6 และ 9 นะคะ เด่น 6 เด่น 9 มันติดขากล้องนะคะเพื่อนจ๋าแอดก็เลยจะเอียงๆให้ก่อนเดี๋ยวทำให้ใหม่เนาะ เดี๋ยววางตรงๆให้ดูนะคะ 60 62 63 นะคะลายมืออาจจะไม่สวยนะคะ 93 98 96 นะคะ กันให้ที่20 89กันให้เป็น86แล้วก็95นะคะ ถ้ามี9ต้องมี95 98 97อย่างนี้นะคะเพื่อนจะลองสังเกตดูนะถ้า9มานะ แล้วทีวีให้เด่น3กับ1นะคะ3กับ1ก็จะเป็น53 93ระวัง6กับหัวเป็น9ด้วยเด้อ93แล้วก็73 1ก็จะมี15 17 13 ก็จะกันให้ที่ 59 และ 98 นะจ๊ะ เดี๋ยวแอดจะเน้นให้อีกรอบนะคะ เมื่อวานลาวพัฒนามีใครโชคดีกันบ้างนะคะ ถ้าใครฟังคลิปจบนะคะ ก็ น่าจะได้เนาะเลขฝันแอดเนาะแอดฝันได้เลข 406 นะคะ แอดตัดให้ 46 49 นะคะ มาที่ 4664 นะคะ มา ทั้งไปทั้งกลับเลยนะคะ เพื่อนจ๋าเมื่อวานเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อ 40 ไปเข้าฮานอยอีกนะคะ เมื่อวานเลขฝัน ถ้าใครดูคลิปจบก็จะรู้นะคะว่าแอดเขียนเลขตัวไหนตัวไหนเน้นตัวไหนตัวไหนให้เนาะ บางคนมาเลื่อนดูรูดดูก็ อย่างนั้นแหละไม่มีโชคกับเพื่อนกับ อันนี้เนาะ 02 04 08 ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นเลขธูปเป็น ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นเลขธูปไม่รู้ตัวไหนเป็นเลขฝัน ไม่รู้ตัวนี้เอามาจากไหน โอ้ยดูทำไมเลขเยอะจัง ประมาณนี้เนาะบางคนนะคะ ทำไมตัวเลขมันเยอะจัง ชอบเลขสูตรก็ตามเลขสูตร เลขฝันแอดก็ติดไว้ให้เผื่อคนเขาที่มีโชคนะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะ โชคไม่เหมือนกันเนาะก็จะแบบ ไม่ชอบเลขสูตรตามเลขธูป บางคนไม่ชอบเลขธูปตามเลขฝัน ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละบุคคลไง แนวทางไหนเข้าแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าแนวทางไหนหลุดแอดก็ต้องกลับขอโทษขออภัยเอาทำไมมันไม่ชัดเนาะ53ไม่ค่อยชัดแล้วทีนี้พี่น้องจ๋า 93 17 บางคนก็บอกว่าวางดูยากมากเลย วางแผ่น กระดาษนี้ดูยากมากเลย มันติดกล้องนะคะเพื่อนจ๋ามันติดขากล้องนะคะ กล้องมันตัวเล็กนะคะเพื่อนจ๋า ถ้าจะเอาขึ้นให้ก็ ใช้ทำอย่างนี้เหรอ ถ้าอย่างนี้มันก็ต้องจับค่ะ เนี่ย ถ้าอย่างนี้มันก็ได้ แต่ว่ามันก็ต้องจับเพราะว่ากล้อง มันเล็กค่ะเพื่อนจ๋าเราก็อยากจะได้แบบดีๆอยู่เนาะแต่มันก็ มีเท่านี้นะเพื่อนๆจ๋า ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นอ่ะ62นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ลองพิจารณาในตารางได้นะคะ หรือว่านำไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะคะ แนวทางไหนเข้าแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อ ถ้าแนวทางไหนหลุดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ อยากให้เฮงปังๆในทุกๆแนวทางนะคะ ที่แอดให้ไปนะคะ สำหรับเลขธูปนะคะแอดก็จุดแล้วนะคะ วันนี้เนาะ ก็จะให้ในแนวทาง ฮานอยนะคะเดี๋ยวจะลงให้ที่ฮานอยนะคะเพื่อนจ๋า ใครที่ตามเลขธูปก็รอรับชมได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า